อืม
แกอยู่ไหนแล้ววะ
เพิ่งตื่น
ฮะเพิ่งตื่น อีบ้า แกวันนี้ส่งโปรเจกต์นะเว้ย
เฮ้ยจริงดิ
ถ้าเกิดไม่ทันทำไงวะเนี่ย
เออเออขอโทษขอโทษขอโทษ
รีบมาเลยนะ
เออรู้แล้วเดี๋ยวรีบไป
เออเออรออยู่ที่ห้องเรียนนะเว้ย
เออน่ะรู้แล้วน่ะแค่นี้นะ
เออเออโอเค รีบมานะ
แค่นี้แหละเออแค่นี้นะ
วันนี้ผมตรวจงาน ใครไม่ส่งวันนี้ผมไม่ตรวจแล้ว แป๊บนึงครับ เออ ฮัลโหล อ๋อ อ๋ออ๋ออืม อ่ะ วันนี้ยกเลิกคลาส ทุกคนกลับบ้านได้
ทำไมไม่รับวะเนี่ย เฮ้ยแกเมื่อเช้าอ่ะแม่งมีโรคจิตมาอยู่แถวหน้าคณะด้วย
จริงไหมเนี่ย
ถูกฆ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยทำไงดีอ่ะ ทำไมไม่รับวะ เฮ้ยแกเมื่อเช้าอ่ะแม่งมีโรคจิตมาอยู่แถวหน้าคณะด้วย
จริงไหมเนี่ย
ถูกฆ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยทำไงดีอ่ะ
ไม่รับสักที
เฮ้ยแม่งตายวะเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
ก็ตามหาแกไง แกไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ก็วิ่งมาหาแกแหละ วิ่ง
โทรหาแกหลายครั้งมากเลยนะ จะโทรบอกว่าโปรเจกต์อาจารย์น่ะยกเลิกแล้ว
โทรหาเหรอ เฮ้ยโทรศัพท์หาย
เออ
ขอโทษครับ
ค่ะ
อ่า คุณลืมโทรศัพท์ไว้หรือเปล่าครับ ผมเก็บได้อะครับ
ค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยนกมันน่าสงสารว่ะตกมาจากรังเนี่ยไม่รู้ปลิวไปไหน
ตายแล้วมั้งน่ะ
โอ้ยสมองไหลเลย
แดงแดงเลือดเปล่าวะ โอ้โห
ค่ะ
นามดูสมองสมอง